วีรกรรมเขา กว่าจะหลับ เนี่ย วีรกรรมคนสวยนั่นเห็นไหม เห็นปะดู แต่ไม่ยอมนอนงอแงอยู่ ดู ความดื้อของเขา ดูเลย ความดื้อความทะลึ่ง ความอะไรอยู่ในนี้หมด ความทะเลนของเขา ก็นมอยู่ในนั้นก็เอากินไปวะ กว่าจะได้นอนอ่ะ
ไอ้ดา เย้นอนไปนอนไปนอนนอนนอน
มันง่วงจน
เมียว เฮ้ เฮ้จุ๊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 คำแมวเลยเต้าเจ๊สลับมันโยเวียเลยลื่น แกลื่น แกเอ้ยมาโยเวียเลย
ดูตา โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดูตาดูตา ตาก็จะหลับแล้วแต่ไม่ยอมนอน แอบดูหมา แอบดูหมาอีก
แมวคำแมวเยี่ยเย็นมา
นอนยากนอนเย็นเกิน
เนาะมันโตหอยสงัดให้มันดำดี เงี้ยงอใจมันถ้าเรียกเด็กเด็กโต เงาะแต่ไว้นะบ่บ้านต้องเรียนมันได้จะได้มัน ต้องปักกัวทิ้ง บัดได้ทึบ เออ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 
ตาจนจะหลับแล้วก็ไม่ยอมนอนเลยดู
เออ เฮ้
เออ
กา กา
ตาจะหลับแล้ว
กา กา
ปากก็ร้องตาจะหลับเอาเข้าไป
เออเออ เออกา
เอาเข้าไป
กา กา ตุ๊กแก
เด้
แก ตุ๊กแก
โอ้ กูละเชื่อเลย
ตุ๊กแก ตุ๊กแกเอ้ย ตุ๊กแกเอ้ยมาช่วยดาเลยตุ๊กแก ตุ๊กแกเอ้ยมาเอาไอ้ดาเลย ดามันไม่นอนแล้วตุ๊กแก
เตะพเนจีนั่นนังเต้าเหย
ตุ๊กแกเอ้ย
แม่นตุเจียนเนี่ยง้อยพเนกนังเต้าเหยได้
ตุ๊กแกเอ้ยมาเอาดาเลยตุ๊กแก ดามันไม่นอนแล้วเฮ้ย
เอาละ
เอาแก ตุ๊กแก เอาแก ตุ๊กแก กะแก แก
หลับแล้ว
ตุ๊กแก กะแก ตุ๊กแก
ดูสภาพ
แก
ดูสภาพ
ตุ๊กแก
สภาพสภาพ
ตุ๊กแก ตุ๊กแก
อาจารย์
ตุ๊กแก
จะหลับใครจะหลับก่อนไหม
ตุ๊กแก
ฮะ ใครจะหลับก่อน
ตุ๊กแก
จะหลับแล้วจะหลับแล้ว
ตุ๊กแก
ดูตาดูตา ดูตาพี่น้องดูตาดูตาค่ะ ฝืนฝืนฝืนดู ฝืนมาก
แก แก
โอ้ย
แก แก
มือเด็กกี้
แก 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 แก
ดูสภาพเอ้ยกว่าจะหลับ
แก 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 แก
นะคะคลิปนี้ยายเพ็ญขอจบแค่นี้ค่ะ
แก
แล้วคลิปหน้าเจอกันค่ะตอนนี้หลับแล้วค่ะสภาพ
แก แก
สวัสดีจ้า
แก แก แก